เดี๋ยวเสียงอ่ะ
เออ <laughs> เสียงสับบักหุ่ง สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อ หวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้า ทรายก็สบายดีอยู่นะคะ วันนี้มาบ้านจอยค่ะ มาเกือบทุกอาทิตย์เลยพี่น้องคะ นัดกัน โอ้ อาทิตย์นี้พี่ทรายมากินนั่นมากินนี่ทำอาหารกินกันนะหุ่น คนหนึ่งสับมะละกอ คนหนึ่งกำลังแกงเห็ดจ้ะ จอยกำลังแกงเห็ดเนาะ ทรายก็จะทำมะละกอ วันนี้ได้มะละกอแบบว่าของจริงนะพี่น้องคะ บักหุ่งของจริงจ้ะ ปกติพวกทรายก็จะเอาเป็นหัวสวีทเอา แต่วันนี้มีมะละกอนะพี่น้อง นี่แล้วก็ตำเข้าไปโดยใส่พริกเนาะค่ะ แล้วแต่เราชอบ ของทรายกับจอยนี่จะอยู่ในระดับเดียวกัน ก็คือไม่เผ็ดมาก เมื่อตะกี้ใส่ไปกี่เม็ด 3 เม็ดหรือ 4 เม็ดเนาะจ้ะพี่น้องคะ พอดีพอดี ที่สำคัญเลยตำมะละกอนะพี่น้อง ต้องมีมะเขือเทศ เพราะว่ามันจะได้ตำให้มีน้ำออกพี่น้อง มะเขือเทศตัวนี้ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ก็เลยใส่เยอะๆเนาะ แล้วก็ปกติทรายก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปด้วย แต่วันนี้ไม่ได้ทำน้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะ ก็ใส่เฉพาะที่มีพี่น้องจ้ะ พากย์ไปก็น้ำลายไหลไปจ้ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะพี่น้อง มะเขือที่จอยปลูกอยู่ในสวนเนาะ ใส่มะเขือไปด้วยจะได้กรอบๆอร่อยจ้ะ มะเขือปลอดสารนะคะทุกคนค่ะ นี่คือแบบว่าความชอบเนาะพี่น้อง คือใส่อะไร มีอะไรใส่ลงไป โดยเฉพาะของที่เราปลูกเองนี่มันสุดยอดจริงๆค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวพี่น้องคะ ให้เครื่องเยอะๆหน่อยเนาะพี่น้อง ใส่มะนาวเข้าไป ตอนนั้นทรายใส่ไปแล้วก็คือน้ำตาลนะคะ ที่เยอะๆใส่กับตำกับพริกเนี่ย อันนี้เพิ่งมาใส่ผงชูรส ก็คือใส่พอให้มันชูรสนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ปลาร้า ให้เครื่องเยอะๆพี่น้อง มันจะได้มีน้ำ มันจะได้มีน้ำแบบว่าอร่อยนะคะ ก็ตำเครื่องให้เข้ากันแล้วก็ชิมพี่น้องจ๋า แบบได้รสชาติตามที่ต้องการก็เอาเลย ของพวกทรายรสชาติเปรี้ยวหวานนิดนึงเนาะค่ะ นัว โอ้ย อร่อยค่ะ เพราะว่าจะเน้นเป็นน้ำปลาร้าอย่างเดียว จะไม่ใส่น้ำปลาเนาะ สองคนนี้ส่วนใหญ่ตำ พี่น้อง พูดจริงๆนะ ทรายมาพากย์นี่ เพราะว่าทรายแบบน้ำลายไหลเลยพี่น้อง <laughs> อยากกินอีก คิดถึงแล้วมันอร่อย ที่มาพากย์นี่เพราะว่าไม่เอาเสียงจริง เพราะว่าเราทำถ่ายแล้วมันนานนานพี่น้องขาเนาะ ก็คือสับมะละกอก็เป็น 5 นาที 6 นาทีแล้ว เราต้องมาเร่งสปีดเอา แล้วก็มาคุยสู่ฟังว่า เออ เราคุยอะไรกันบ้าง ทำอะไรกันบ้าง ให้ทุกๆคนฟัง ทุกๆคนดูด้วยนะจ๊ะ นั่นเห็นบ่ บาดนี้มาตั้งกินแล้วจ้ะ มาชวนทุกคนกิน เพราะว่าวันนี้พวกอีฉันมีอาหารพิเศษจ้ะ <laughs> อาหารพิเศษของคนต่างแดนเนาะ สำหรับทรายกับจอยนี่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทยเนาะค่ะ อาหารอีสาน ไทยอีสานน่ะนะจ๊ะ สำหรับทรายนี่เน้นส่วนอีสานเนาะ จอยก็จะมีทั้งไทยทั้งอีสานจ้ะ วันนี้มีแกง เห็ดที่จอยไปเก็บด้วยนะคะ พี่น้อง จอยชวนมากินนี่ ชวนมากินแกงเห็ดด้วย เพราะว่าจอยเก็บมา เขาบอกว่าถ้ามีเพื่อนกินนี่จะอร่อย จอยว่าพี่ชายมาเด้อ ทรายก็โอเค ไปไปจ้ะ เพราะว่าได้หยุด 1 วัน 1 วันต่อสัปดาห์ หมายถึงว่าวันที่ตรงกับจอย หมายถึงว่าวันจันทร์เนาะ จะชวนกันไม่ทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ทานข้าวด้วยกันก็จะไปเดินด้วยกัน ทำนั่นทำนี่พี่น้องคะ วันนี้บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆ พี่น้อง จอยเขาแกงเนาะ จอยแกงเห็ด ทรายตำมะละกอ จอยแกงเห็ดผึ้งเกาลัดที่จอยเก็บมา แล้วก็ใส่ฟักทองปั๊มกินนะจ๊ะ ที่ของอังกฤษที่จอยซื้อมานะ มันเหนียวนุ่มอร่อยพี่น้อง แล้วก็แกงแบบลาวๆ โอ้ย แซ่บพี่น้อง เว้ามานี่ก็คือน้ำลายไหล <laughs> มามาพี่น้อง คือน้องเมลี่ว่าล่ะจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ อร่อยค่ะ แซ่บหลายเด้อพี่น้อง <laughs> อีหลี ทรายมานั่งดูตัวเองแบบว่ากินนะนะจ๊ะ มานั่งดูตัวเองกินตอนนี้นะ น้ำลายไหลเนาะ อยากกินอีก สองคนคุยกันเรื่องอะไรรู้ไหมพี่น้อง คุยกันเรื่องป่าเห็ด จอยแบบพี่ทราย คิดถึงพี่ทรายมากเลย จอยพูดให้ฟังนะจ๊ะ ในเรื่องไปเก็บเห็ด เพราะวันนั้นจอยไปกับสามีจอย ทรายก็ ทรายไม่ว่างเนาะ ทรายว่างวันเดียวที่ตรงกับจอยคือวันจันทร์ แต่ส่วนใหญ่ทรายก็จะไม่ได้ไป เพราะว่าทำธุระให้คุณย่า ทำนู่นทำนี่พี่น้องจ๋าเนาะ นั่นแหละ เพราะตอนนี้ที่อังกฤษเริ่มหมายถึงว่าเห็ดไอ้ที่เป็นป่าที่พวกทรายไปเก็บเขาจะออกในช่วงนี้นะคะ เดือนตุลาคมนะ จอยก็ไปเก็บมา ก็ชวนกันมากินจ้ะ ทรายก็ตำส้มตำแบบอร่อยมากๆ นะจ๊ะ <laughs> ขอบอก <laughs> เนาะ อร่อยใครอร่อยมันเนาะ อร่อยอีฉันต่างหากนั่นแหละ หมายถึงว่าสำหรับทรายกับจอยรสชาติเดียวกัน รสชาติแบบส้มตำคล้ายๆ กันเลยเนาะ จอยเขาแกงเห็ดพี่น้อง มีฟักทองที่จอยไปซื้อปั๊มกินนั่นที่ฟาร์มเป็นลูกเขียวๆ นะคะ เขาจะเหนียวหนึบมาก ตอนนี้ทรายก็ไปซื้อมาไว้เยอะแล้ว เอามาแกงใส่เห็ดพี่น้อง แกงแบบลาวๆ ซด แล้วก็กัดเห็ดกรุบๆ เนาะค่ะ แล้วก็อร่อยพี่น้อง อร่อยมากๆ เนาะ นั่นแหละ ส้มตำก็อร่อย กินกันสองคน คนก็คุยไปกินไปพี่น้อง นี่แหละ ถ่ายทอดเรื่องราวต่างแดนให้ทุกคนดูว่าได้กินอาหารบ้านเรานี่คือสุดยอดเลยสำหรับทรายนะพี่น้อง ทรายจะไม่ค่อยถนัดเรื่องอาหารต่างชาติ ไม่รู้เป็นไรเนาะ ใครทานได้ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าทรายทานไม่ได้ คือทานได้ แต่หมายถึงว่าไม่อยู่ท้องนะ ภาษากลางก็คือภาษาอีสานคือบ่อยู่ท้องนั่นแหละ แต่ภาษากลางไม่รู้อะไรนั่นแหละ หมายถึงว่าไม่อิ่มนานเนี่ยนะ คือรู้สึกหิวอยู่ตลอด ต้องได้ข้าวเหนียว <laughs> หรือไม่ก็ข้าวสวยแบบนี้จ้ะเนาะ สำหรับทรายนะพี่น้อง อาหารทรายนี่จะคล้ายๆ กับจอย หมายถึงรสชาติ เพราะว่าทรายก็จะเน้นเรื่องอาหารอีสานมากกว่า พวกส้มตำ พวกป่นปลา พวกลาบหมู พวกเนื้อย่าง เนื้ออะไรเนาะ จอยเขาก็เน้นอาหาร อาหารไทยๆ แต่ว่าจอยก็ทานได้ทุกอย่างนั่นแหละจ้ะ อาหารอีสานก็ทานได้ ถ้ามาบ้านทรายนี่ทรายทำอะไรนางก็ทานได้หมด <laughs> เหมือนทรายไปบ้านจอยทำอะไรก็ทานได้หมด ชวนกันค่ะ ชวนกันทำอาหารกินสองคนเนาะ เขาเรียกว่าทานมันได้อรรถรสค่ะ ถ้าทานด้วยกัน มีเพื่อนคุยเพื่อนกิน แต่ว่ากินคนเดียวก็อร่อยอยู่ แต่หมายถึงว่าความเป็นแบบ ความเป็นอรรถรสนั่นไหม ได้อรรถรสเนาะ พี่น้องจ๋า นี่แหละ คือแบบบ้านๆ แต่ว่ามันสุขใจเนาะ นี่มะเขือเทศ โอ้ มะเขือที่จอยกินอยู่ เขาจอยก็ปลูกเองพี่น้อง บอกพี่ทรายกิน เพราะว่าภูมิใจมากๆ <laughs> มันยังอ่อนๆ อยู่ อร่อยเนาะ อร่อย เพราะจอยชอบกินมะเขือ เพื่อนก็ปลูกไว้ เพื่อนก็จะเอาแช่ช่องแข็งไว้กินเวลาที่ปลูกไม่ได้ก็คือหน้าหนาว กินไปชมบรรยากาศไปปะพี่น้อง เครื่องบิน <laughs> เครื่องบินหรือนกนี่แหละ ทรายจำบ่ได้ เราก็ชวนกันคุยกัน คือซึ่งเนาะพี่น้อง เล่าสู่ฟังว่าซึ่งถ้าเราอยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องจ๋า มีเพื่อนที่รู้ใจเนาะ สำหรับเพื่อนทรายนี่เพื่อนที่รู้ใจก็คือคนไทยนะ สำหรับทรายที่เป็นคนอังกฤษมีเพื่อนอยู่ หรือเป็นคนต่างชาติ คือเราไม่สามารถที่จะสื่อสารจากจิตใจหรือจากคำพูดของเราให้มันเหมือนจิตใจลึกๆ เราน่ะ มันออกไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เกิดที่นี่พี่น้อง เราจะใช้คำไม่ค่อยได้ถูกเท่าไหร่ แต่คนบ้านเดียวกันเหมือนทรายกับจอยนี่ เรารู้ภาษากัน ภาษาไทยคุยกัน มุกตลกของไทยๆ เราก็รู้ แล้วก็หัวเราะกันเนาะค่ะ มีอะไรปรึกษากัน พูดลึกซึ้งในเรื่องของความรู้สึกนี่ มันได้จังซี้นะคะ มันก็เลยถือว่าโชคดีที่มาอยู่ต่างแดนแล้วมีเพื่อนคนไทยด้วยกันที่รู้ใจกัน พี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้นะสำหรับทราย แต่ว่าคนไหนที่แบบว่าโอเคกับฝรั่งก็แล้วแต่ แต่ว่าทรายก็คือคบได้ แต่ว่าจะไม่ได้สนิทแบบว่า แบบนี้เนี่ยนะพี่น้อง เพราะฝรั่งเขาก็ไม่ได้กินอะไรแบบเรา แล้วก็ไม่ได้สไตล์แบบเราใช่ไหมล่ะ บางครั้งก็ปาร์ตี้อยู่จังซี้นะจ๊ะ ไม่ได้มาชวนกันกินข้าวบ่อยๆ แบบนี้เด้อพี่น้อง ฝรั่งนั่น <laughs> เนาะ อันนี้ถึงว่าทรายโชคดี แล้วก็สองคนโชคดีซึ่งมาเจอกันพี่น้อง รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตเด้อคุณเจ้า <laughs> ปานผู้บ่าวผู้สาวเด้อ จะเล่าสู่ฟังว่าสองคนนี้รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ต เพราะว่าตอนนั้นจอยเขาดูวิดีโอทราย จอยยังไม่ทำวิดีโอนะคะ ตอนนั้นจอยดูวิดีโอของเมียฝรั่งทั่วๆ ไปนะพี่น้องจ๋า ทีนี้เพิ่นก็เลยมาเจอวิดีโอของทรายเนี่ยนะว่า โอ้ อยู่เมืองเวเธอร์บี้นะ เพิ่นว่า โอ้ เมืองเวเธอร์บี้ ฉันไปบ่อยมาก พาลูกสาวไปทำกิจกรรม พากันมาซื้อของนู่นนี่นั่นเนาะ ทำไมไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้เลย เพิ่นว่า ที่เพิ่นพูดกับทรายนะ เพิ่นก็เลยเขียนในกล่อง หมายถึง โอ้ ไม่ใช่ เขียนในคอมเมนต์เขาเรียกเนาะ ทีนี้ก็ขอเฟซกัน ติดต่อกันในเฟซ เขียนหากัน ทีนี้เขียนไปเขียนมาบอกว่าตาไม่ค่อยดีสำหรับทรายนะ จอยก็เหมือนกัน โทรคุยกันดีกว่า เพราะว่าเขียนมันเข้าใจยากเนาะ ก็โทรกันพี่น้อง โทรไปโทรมาชวนกันมาบ้านทราย จอยชวนไปบ้านจอย ก็เลยได้รู้จักสนิทสนมกันนั่นแหละ คือรู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตสองคนนี่ค่ะ ปานผู้บ่าวผู้สาว ทรายพูดเล่นน่ะนะ <laughs> พี่น้อง แล้วเล่าสู่ฟังเนาะว่าสองคนรู้จักกันได้ยังไง แล้วก็ตอนนี้ทรายก็ทานข้าวไปล่ะจ้า ทานไปแล้วก็คุยกันไปตามสไตล์คนไกลบ้านเหมือนกัน เข้าใจกันพี่น้องคะ นั่นแหละ คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ เขาเรียกว่าอย่างนั้นนะ <laughs> จริงๆ ค่ะ <laughs> คุยภาษาเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง กินอาหารคล้ายๆ กัน ทำนู่นทำนี่คล้ายๆ กัน นั่นแหละ มันก็คือเลยไปกันได้เนาะพี่น้อง โอเคแล้วค่ะ สำหรับวิดีโอวันนี้ก็ประมาณนี้แหละว่าอยู่ที่ต่างแดนมีเพื่อนคนไทยด้วยกันที่รู้ใจกันนะคะ หมายถึงว่าคนไทยด้วยกันแต่ต้องรู้ใจกันเนาะพี่น้อง อยู่ด้วยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน นั่นถือว่ามีความโชคดีค่ะ นั่นแหละพี่น้องจ๋า วันนี้วิดีโอของทรายก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ทำอาหารทานกันคุยกันไปเล่าสู่ฟังว่าเราเป็นยังไงบ้างทางต่างแดนเนาะพี่น้อง อย่าลืมนะจ๊ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอของทรายแล้วก็ของจอยด้วยเด้อพี่น้องเด้อ โอเคค่ะ ไปแล้วพี่น้องค่ะ โอเค บ๊ายบาย นั่นแหละจ้ะพี่น้อง ว่าจะไปแล้วก็เลยติดลม เดี๋ยว <laughs> อีกสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อีกสักหน่อย นั่นแหละ ว่าจะจบคลิปแล้ว นั่นแหละพี่น้อง สำหรับทรายเนาะ มาอยู่ต่างแดนนี่ เรื่องของใครถามว่าคิดถึงบ้านไหมเนี่ย มันคิดถึง คิดถึงพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะแต่งงานกับคนต่างชาติที่เขายังไปอยู่ไทยไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับในจุดนั้นสำหรับทรายเนาะพี่น้อง นั่นแหละ สามีอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน ทรายก็อยู่ได้เนาะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่ไทย หรือจำกัดว่าที่ไหนนั่นแหละพี่น้อง แค่คนที่เรารักแล้วก็รักเราอยู่ไหนเราก็อยู่ได้ นั่นแหละพี่น้อง มันเป็นแบบนั้น เรื่องอนาคตเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ชีวิตต่างแดนของทรายกับจอยด้วยนะคะ บาย